ครับก็เป็นอีกวันนะครับวันนี้เป็นวันที่1ครับเดือน เพิ่งจะจากไปนะครับเดือนมิถุนาก็เป็นเดือนกรกฎานะครับใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว ก็เป็นที่บ้านนะครับวันนี้เพิ่งกลับมาจากขายของ ต่อไปนี้ลุงพลก็จะคงจะไม่เอาเพลงแล้วก็ไปเอาเพลงมาทับมาพากนะครับเพราะว่า เขาได้กันมีรายได้จาก YouTube ลุงพลก็ อายุมากแล้วก็อยากจะลองดูแล้วก็ทำ ตรงเนี้ยครับ ก็มีเรื่องอะไรที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็เรื่องสิ่งลี้ลับเนี่ยลุงพลก็จะมาคุย2 วันมาเนี่ยก็จะคุยเรื่อง ผีพายนะครับแล้วก็ นางเงือก นางเงือกนี่มีมา นานมากแต่เขาไม่ค่อยเอามาพูดกัน แต่นางเงือกถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ สิ่งที่เขาคุยกันอยู่ประจำประจำนะครับเป็นอาจินไตยเนี่ยก็ยัง ส่วนมาก ที่เขามาคุยกันเป็นเรื่องของการจินตนาการไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือจะเป็น พญานาค แต่ส่วนที่มีความเป็นไปได้เนี่ย เช่นยกตัวอย่างไอ้ไข่วัดเจดีย์ เขาก็มีต้นตระกูล ประวัติเขาก็ เป็น มีปู่ย่าตาทวดนะครับไอ้ไข่วัดเจดีย์นี่ มีประวัติเพราะในสมัยก่อนนี่หลวงปู่ทวดเนี่ยไป บรรพชาเป็นพระภิกษุนี่ ที่วัดท่าแพนะครับนี่คือความเป็นจริงนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีมณฑป หลวงปู่ทวดเนี่ยบวชและบรรพชาอยู่ในเรือกำปั่นนะครับ เอาเรือมาโยง3 ลำต่อ ลุงพลเคยไปที่เพราะลุงพลอยู่ที่นครเนี่ยลุงพลจะไป ขายของเนี่ยขายลูกชิ้นอยู่ที่วัดท่าแพประจำแล้วก็จะมีมณฑปเป็นหลักฐานนะครับ ในประวัติของ อำเภอเมืองนะครับตรงนั้นเขาจะเรียกอำเภอเมือง อยู่ตรง พอตรงไปเนี่ยก็จะถึงหน้าค่าย ทหาร เลี้ยวซ้ายไปก็จะเรียกอ้อมค่าย เส้นนี้มันจะเป็นเส้นเก่าแก่เพราะว่า ถ้าจะไปสงขลา ไปสทิงพระ ไปที่บ้านหลวงปู่ทวดเนี่ยก็ต้องไปทางนี้แหละครับ ก็จะไปออก จากนครไปนะครับตรงไปเนี่ยก็จะไปออกหัวถนน หัวถนนแล้วก็จะไปบ่อล้อแล้วก็ไป เขาพระบาท เขาบาทก็จะไปเชียรใหญ่ นะครับนี่ก็คือ ลุงพลไปอยู่มาแล้วก็ ไปสัมผัสมาด้วยตัวเอง ก็เลยถึงได้เล่าถูกนะครับตรงนั้นที่วัดท่าแพเนี่ยเขาเรียกปากพูน หมู่บ้านปากพูนนะครับ ข้ามสะพานมามันจะเป็นสะพานปูนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีเรือกำปั่น3 ลำเนี่ย และไอ้เรื่องเกี่ยวกับนางเงือกนะครับมันมีมา ในยุคของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนี่เป็นพระ อริยสงฆ์ที่ เหยียบน้ำทะเลนะครับ แล้วก็น้ำทะเลเนี่ยจืด สามารถดื่มกินได้ อันนี้ก็คือเป็นประวัติ ซึ่งเป็นความสัตย์จริงที่เกิดขึ้นในสมัยยุคของ ผมยังไม่เกิดนะครับตอนนั้นนะในยุคของรัชกาลที่4ที่5เนี่ย ก็เป็น พระอริยสงฆ์องค์หนึ่งที่อยู่ในเขตภาคใต้ แล้วลุงพลก็เคยไปที่วัดสถิงพระ วัดพระโค เขาเรียกว่าที่ หมู่บ้านสถิงพระนะครับตรงนั้นเขาเรียกวัดพระโค ลุงพลไปเป็น10 รอบ ถ้าเลยไปที่วัดช้างให้ก็จะอยู่ที่ ปัตตานีนะครับ ปัตตานีตรงนั้นเขาเรียกโคกโพ สมัยก่อนนี้ก็ยังน่าเที่ยวอยู่แล้วก็ พูดง่ายๆว่า ผู้คนศรัทธาล้นหลาม นะครับ ก็ไม่ต่างกับที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ที่จันดีหรือฉวางเนี่ย ก็จะมีอยู่2วัดนะครับที่หลวงพ่อสันคล้ายก็มีเป็นพระอริยสงฆ์อยู่รูปหนึ่งเหมือนกันหลวงพ่อสันคล้ายวาจาสิทธิ์นี่ก็อยู่ที่ วัดสวนขัน ก็เป็นวัดแรกเริ่มเลยนะครับ แล้วก็วัดธาตุน้อยวัดธาตุน้อยนี่ก็จะติดกับ ทางรถไฟ มันก็เคยมีประวัติอยู่เดี๋ยวจะเล่าไปถึงประวัติ ที่เกิดขึ้นเป็นนอกเหตุผลก็คืออภินิหาร ตอนนั้นเมื่อมีพระป่ากฐินนะครับมาจากทาง ใต้นะครับ ก็มาลงรถไฟที่ จันดีนะครับแล้วก็ กลัวรถไฟจะไม่มีกลับ ก็มากันเยอะเป็นร้อยคน ทีนี้พอเอากฐินมาถวายที่วัดตรงนั้นก็เรียกวัดธาตุน้อย ทีนี้ จะกลับบ้านนะครับก็กลัวต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยว6 โมงเย็นแล้วรถไฟก็จะมีขามาเที่ยวหนึ่งแล้วก็ ขาลงเที่ยวหนึ่งก็จะมีรถไฟลงมาจากกรุงเทพที่จะต่อลงไปถึงปัตตานี ก็เลย กล่าวกับหลวงปู่ทวดกล่าวกับหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับว่าไม่ใช่หลวงปู่ทวดนะครับยุคของหลวงพ่อท่านคล้าย ว่าต้องรีบกลับเพราะว่าไม่กลับไม่ได้เพราะว่ารถไฟเนี่ยเดี๋ยวไม่มีหมดตกขบวน เผอิญหลวงพ่อท่านคล้ายนั้นหลวงปู่คล้ายนะครับก็บอกว่า ก็กล่าวกับญาติโยมและพ่อแม่พี่น้องที่เป็นฆราวาสที่มา งานบุญ บอกไม่ต้องรีบหรอก รถไฟเขารออยู่ ไอ้รถไฟจริงๆมันวิ่งตามเวลาเนี่ยแล้วมันก็จะไปรอได้ยังไง แต่ปรากฏว่ารถไฟไม่ติดเครื่องไม่ติดทำยังไงก็ไม่ติด จนทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วใน วัด ธาตุน้อยนะครับลุงพลเคยไปกราบสรีระของหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับหลวงปู่ท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นะครับ แล้วลุงพลก็เคยไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวันอำเภอนาบอนตรงนั้นเขาเรียกของจัง ตำบลของจังนะครับมีสถานีรถไฟอยู่ แล้วก็มีอาจารย์นวลเป็น เจ้าคณะอำเภอก็คือ ก็ผมไปจำพรรษาอยู่กับอาจารย์น้อยก็คือพรรคพวกกันนะครับแล้วก็ ไปอยู่พรรษาหนึ่ง ก็ไปช่วยทางวัดทำศาลาอะไรพวกนี้แล้วก็ ไปเที่ยววัด ธาตุน้อยกัน ก็ไปกราบไปไหว้สรีระของ หลวงพ่อสันคาย แล้ววัดที่โบสถ์ที่วัดอัมพวันหลวงพ่อสันคายก็ เป็นผู้ ทำเป็นผู้ก่อสร้างครับวัดอัมพวัน มีอยู่หลายวัดนะครับแต่วัดหลักๆเลยเนี่ยวัดสวนขันที่หลวงพ่อสันคายท่าน บุกเบิก แล้วก็มาวัดธาตุน้อย ก็ปรากฏว่าวันนั้นน่ะรถไฟเสีย ไปไม่ได้ ก็จอดอยู่หน้าวัดก็เป็นที่ สังเกตของชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องว่าเอ๊ะทำไมรถไฟมันทำไมมันไปธรรมดามันต้องวิ่งนะครับจะจอดไม่ได้ พอหลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยปั๊บอ่ะก็บอกเอ้าขึ้นรถไฟได้แล้วเนี่ยรถไฟก็รออยู่ พอผู้คนที่มางานบุญนะครับที่ วัด ธาตุน้อย ขึ้นรถไฟจนจบเสร็จเรียบร้อยปั๊บรถไฟติดเครื่องติดเอาไปต่อ ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมัยนั้นที่นครศรีธรรมราชก็ ปากพูนนะเขาเรียกปากพูนนะครับก็เป็นวัด เรียกวัดท่าแพ ปัจจุบันนี้เป็นวัดท่าแพ ก็มีร่องรอยของการ มีหลักฐานนะครับ ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็ยังอยู่แล้วก็ยังยืนยัน ว่าหลวงพ่อสันคายเนี่ยหลวงปู่ทวดนะมาบรรพชาในยุคนั้นแล้วก็มาขึ้นอยู่ที่ท่าแพ ตอนนั้นที่มีหนังสือจากทางราชการนะครับในสมัยยุคก่อนเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังนี่ครับเขาเล่ากันมาจริงหลวงพ่อไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชก็เป็น10 ปีนะไม่ใช่ว่าอยู่วันสองวัน ก็ไปทำงานหากินอยู่ที่นครเนี่ยมันต้องมีอำเภอทั้งหมดเลยใน24อำเภอนับไม่ถูกนะแต่ว่ารู้ว่ามันอำเภอมันเยอะ ลุงพลก็ไปอยู่ที่ท่าศาลา ในหมู่บ้านมุสลิมนะครับอิสลามก็เขาตรงนั้นเขาเรียกว่า ในทุ่งหรือเขาเรียกว่าเข้าไปทางเลี้ยวซ้ายลงไปหัวโค้งก็จะลงไปหาดสไลในหมู่บ้านมีลุงพลเนี่ยไปอยู่ ก็ในหมู่บ้านของอิสลาม ก็พูดง่ายๆว่ามาทำมาหากินอยู่นครก็เข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตาม ก็ ไอชุบไม้กันนะครับก็เป็นคู่เขยกัน แล้วลุงพลก็ได้ อยู่กับพวกอิสลามครับ เพราะไอ้ซบที่อยู่ไอ้บางซบที่อยู่ชัยยานะครับตรงนั้นเขาจะเรียก แหลมโพบ้านเหนือน้ำ ก่อนนะไปอยู่กับเพื่อนฝูงนะมาก่อนนี่มันเป็นพรรคพวกกันแล้วก็ เที่ยวมาทำมาหากินด้วยกันก็เลยรู้จักสนิทสนมก็มาอยู่กับมัน แล้วมันเองนะครับไอ้ยูซบเนี่ย นายยูซุฟหมัดหมีเนี่ยก็พาลุงพลเนี่ย ขึ้นมาที่อำเภอเมืองนครเนี่ยแล้วก็มาที่ท่าศาลาก็ญาติๆเขา ก็ไปนั่งมาดอวนปูกันอยู่ พักหนึ่งตอนหลังลุงพลก็ได้ขับรถขับก็ไปขับรถอยู่บริษัทศรีสหาย ก็วิ่งนครศรีธรรมราชแล้ว ก็อยู่ในทีมงานของศักดาทีมก็โกพงนะครับเป็นเฒ่าแก่ใหญ่ เป็นคู่เขยของบริษัทศรีสหายผมลุงพลก็ไปขับอยู่กับ ตะพงนะครับก็เรียกสมพงษ์ เป็นพ่อเจ้าโอเจ้าแอน ก็ไปเขาขับร่วมกันอยู่ในบริษัทศรีสหาย เขาขับอยู่เป็นปีครับ หลังมาก็ มาย้ายมา อยู่ที่ รถของโกจุ๋มทรัพย์สงวน โกจุ๋มนี่ก็จะอยู่ที่ คีรีวงศ์นะครับ อำเภอลานสกา ก็ ขับปูโซ่หัวแดงก็ ตกช่วงที่ขับปูโซ่นี่จะไปเกือบทั่วประเทศ ตอนนั้นไป ขึ้นของที่ น่าจะเป็นที่ฉวางนะครับขึ้นไม้บ้อง แล้วก็ ไปลงที่เนินโมกชลบุรี เนินโมกนะครับชลบุรี ก็ไปทางสี่แยกบ้านบึง พอลงมาเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็จะเล่าฟังทีละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวก็จะหันเข้าไปหา เรื่องเกี่ยวกับ นางเงือก ก็ลงไม้บ้องเสร็จปั๊บ โกจุ๋มเนี่ย ซึ่งเป็นเฒ่าแก่นะครับเป็นในหัวผม เขาบอกสุรพลเดี๋ยวลงไม้เสร็จปั๊บเนี่ยคุณไปขึ้นของที่ มาตาพุทธ ผมก็ถามโกจุ๋มไปขึ้นอะไร พวกไปขึ้นเหล็กเอาเหล็กไปไหนอ่ะ เอาเหล็กไปส่งที่นู่นที่ มีสองที่ จำได้นะครับไม่ใช่จำไม่ได้ผมเพราะลุงพลคนขับเอง ไปลงที่ อะไรร้านกระบือครับ ที่บางระกำ พิษณุโลก แล้วลุงพลก็ถามอีกไล่เหล็กม้วนเหล็กไวเมดไปลงไหน เขาบอกเดี๋ยวมี คนโทรแจ้งไปให้คุณไป ผมก็ขึ้นไปเสร็จปุ๊บไปถึงพิษณุโลกก็เอาเหล็กเส้นลง พอเหล็กเส้นลงเสร็จปั๊บก็บอกเหลือเหล็กม้วน นู่นนะครับไปส่งที่น่านอ้าว แล้วผมถามคุณจุ๋มแล้วไปน่านเนี่ยแล้วเอาเหล็กไปลงที่น่านเนี่ยแล้ว แต่ตอนนั้นไอ้ชูมาไปกับผมด้วยไปกับลุงพลด้วยแล้วก็ชูมาก็เป็นคนช่วยคุมผ้าใบ ผมก็ถามว่าแล้วไปลงที่น่านเอาอะไรกลับ แกก็เลยบอกว่า ทุบมะม่วงกลับ ทุกที่ไหนผมถามเขาบอก เลยท่าปลาไปมันก็จะไปบ่อเกลือ บ่อเกลือขึ้นไปนะครับ มีควรแล้วก็มีพูดง่ายๆชันมากผมบอกขึ้นไม่ได้หรอกสูงเขาก็ไม่รู้บอกเอางี้แล้วกัน งั้นคุณก็ตีรถออกมา ไปทุกสับปะรดที่ลำปาง ทีนี้ไปน่านนะครับไปน่านเนี่ยมันจะไปเส้นทางแบบนี้ครับ ออกจากพิษณุโลกเสร็จปั๊บเนี่ยต้องไปเด่นชัย เด่นชัยเนี่ยมันก็จะมี เลี้ยวฝาไปเนี่ยมันจะไปแพร่ แล้วทีนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย มันก็จะไปขึ้นล้องฟางแล้วแต่ถ้าว่าเราไม่ได้ไปที่พะเยาเราไม่ได้ขึ้นล้องฟางเราก็ตรงไป จากทางแยกล้องฟางเนี่ยไปน่านเนี่ย110 กิโลผมจำได้ทุกวันนี้ ไปถึงท่าวังผานครับแล้วก็เอาเหล็กไปลง เสร็จแล้วก็ตีรถกลับมาที่ ลำปางว่าจะไปทุก สับปะรด เผอิญมีพระพวกเขาโทรมาบอก คุณตรงนี้คิวมันเยอะ คุณไปทุกที่นู่นไหมล่ะห้วยมุ่น เอาลุงพลถามว่าห้วยมุ่นบอกห้วยมุ่นไกลใกล้กว่าลำปางนะห้วยมุ่นเข้าไปทางนู่นทางไปทางบ้านโคก แต่ในสมัยที่ลุงพลขับนะมันยังไม่มี GPS นะครับมันจะมีแค่มือถือธรรมดาธรรมดา เอ้า ลุงก็ถามบอก อ่ะบ้านโคกบ้านโคกแต่ปรากฏว่าบ้านโคกอยู่บนดอยสูงเลยครับติดกับลาวเลย ก็ไปที่ห้วยมุ่น เขาเรียกสับปะรดห้วยมุ่นมาลงที่แล้วผมถามว่าสับปะรดขึ้นเสร็จไปลงที่ไหน นู่นไปลงที่สสช้างระยอง ก็ไม่ได้กลับมาทางใต้แล้วครับเขาวิ่งอยู่อย่างนั้นประมาณสัก 3-4 เที่ยว ทีนี้ลุงพลก็ไป ตอนที่รถไม่ออกลุงพลก็กลับไปที่นครเนี่ยรถไม่ออกครับมันจะเป็นบางช่วง ก็ต้องขายลูกชิ้น รถไม่ออกในเมื่อรถไม่ออกปั๊บเนี่ยมันอยู่ว่างทำไมเราก็เอารถมอเตอร์ไซค์พ่วงวิ่งขายลูกชิ้นต่อ แล้วก็ไปจอดที่ท่าแพ ไปจอดที่ท่าแพก็ไปเจอคนเฒ่าคนแก่นะครับที่รู้จักกัน แกก็เล่าประวัติเรื่องเกี่ยวกับพ่อหลวงปู่ทวด เขาบอกก่อนที่หลวงปู่ทวด จะมาที่วัดท่าแพเนี่ยกลางคืนเนี่ยถ้าวันพระเนี่ย15 ค่ำเนี่ยมันก็จะมีผู้หญิงเนี่ยมานั่งหวีผมอยู่ริม พอวัดท่าแพเนี่ยมันติดกับชายทะเลชายน้ำ ก็เลยเป็นคลองปากคลองเข้ามา นางเงือกนะครับ เขามีชาวบ้านนี่เห็นก็หลายคน บางคนก็ว่าเป็นพายผีพาย พวกนางเงือกเป็น ครึ่งคนครึ่งสัตว์บางครึ่งปลา ก็เขาเล่ากันนะครับลุงพลก็ฟังเข้ามา ก็เลยไม่เล่าบอกแต่เรื่องแบบนี้มันมีหูสองหูเนี่ยเราฟังหูซ้ายหูขวาเนี่ยมันเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นการมโนเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงถ้าเอายกมาเปรียบเทียบในระหว่าง นางเงือกกับ พญานาคนะ หรือ ลุงพลจะให้น้ำหนักไปทางนางเงือกมากกว่าเพราะนางเงือกเนี่ยยัง มีหลักฐานในการค้นพบของ นักโบราณคดีก็คือเรื่องเกี่ยวกับโครง กระดูกฟอสซิล ข้างล่างจะเป็นปลา ลุงพลเข้าไปดูใน YouTube เนี่ยมันจะมีไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ต่างประเทศเนี่ยเขาก็เก็บหลักฐานไว้ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในประเทศกรีกก็มี แล้วแคนาดาก็มี ประเทศนอร์เวย์เขายังมีนะครับเมืองนอร์เวย์เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มสแกนดิเนเวียเนี่ยหมายความว่าเดนมาร์กนอร์เวย์เนี่ย พวกนี้เขาจะอยู่ในพระอาทิตย์เที่ยงคืนนี่ก็คือ อยู่ แกนเอียงของโลก บางที6 เดือนยังไม่เจอความมืดเลยก็มีครับแต่มันก็จะครึ้มๆอยู่อย่างนั้นมันโลกมันหมุนกันมันจะแกนมันเอียงนี่ประเทศนอร์เวย์มันจะอยู่ระหว่าง แต่ประเทศไทยมันจะอยู่เส้นศูนย์สูตรกลับไปกลับมาก็คือมี24 ชั่วโมงแต่นอร์เวย์ไม่ใช่นะครับ เอ๋มันไล่ฟังเอ๋ที่อยู่ชลบุรีเนี่ยผู้หญิงนะครับรู้จักกันสนิทกันก็ไล่ฟัง ทีนี้นางเงือกเนี่ยถ้าพูดตามความเป็นจริงปั๊บเนี่ย มันน่าสนใจตรงที่ว่า ต่างประเทศนะครับเขาไม่ได้พูดภาษาไทยแต่เขาก็ พูดถึง ความหมายของเขาก็คือเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยฝรั่งเขา นางเงือกนี่เขาแสดงว่า มันไปทั่วโลก เวลามันดำน้ำมันว่ายน้ำไปเนี่ยแล้วมันว่ายได้ลึก ลึกยิ่งกว่า ปลาวาฬ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรเนี่ย มีอะไรอีกเยอะแยะ หลากหลายที่อยู่ใต้ทะเลเนี่ยที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ มนุษย์ไม่สามารถที่จะลงไปได้ ลึกเป็นมันพันๆเมตร น้ำดำเลยนะครับ และสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยเป็นอจินไตยมันก็อาจจะยังคงมีอยู่ นี่คือความเป็นจริงนะครับ ที่ผมสังเกตนะคือลุงพลสังเกตว่าในสมัยนั้นนะก็จะมี ปีพ.ศ. 2500รู้สึกจะเป็นปีพ.ศ. 2532 30 ฝานี่นะครับเกิดพายุเก คนเนี่ย ที่ออกเรือประมงนะครับแล้วไปเรือพับซังเนี่ย ตายกันนะครับตั้งแต่แหลมตะลุมพุก ไล่มาจนถึงปะทิวชุมพรนะครับ คลื่นเนี่ย ใหญ่กว่าตึก10 ชั้น ตึกสูง คนตายเนี่ยไม่ต่ำกว่า 7-8,000 คนกลางทะเล เล่นเอาคนภาคอีสานเนี่ยหายไปหลายหลายครอบครัว วันนี้ลุงพลมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ถ้าน้ำหนักจริงๆเลยที่การเชื่อถือได้เนี่ยก็คือหมายความว่า ถ้าเอา เหตุผล ลุงพลเชื่อว่านางเงือกเนี่ย ปัจจุบันนี้น่าจะยังคงมีแต่พญานาคลุงพลไม่เชื่อ แล้วพญานาคเนี่ยเดี๋ยวลุงพลจะเท้าความเล่าไปถึงตอนแรกที่ลุงพลไปหาหลักฐานแล้วก็คุยจน เข้าใจนะครับ พญานาคเนี่ย เป็นการจินตนาการ เมื่อก่อนเนี่ย คนอีสานก็ยังไม่ลงมาอยู่แถวภาคกลาง คนภาคกลางและคนภาคใต้ก็ยังไม่รู้จักพญานาค พญานาคนี้มาจากอีสานแล้วถามว่าพญานาคมันมายังไงจากอีสาน คนอีสานก็ไปเอา จินตนาการมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศสาธารณรัฐประชาชนลาว เพราะในสมัยนั้นมีอยู่ยุคหนึ่งที่ประเทศลาวเนี่ยเขาเป็นเมืองขึ้นของ พูดง่ายๆว่าเป็นอาณานิคมของจีนนะครับ ทีนี้จีนเนี่ย ก็จะมีโลโก้ของเขาก็คือมังกร มีเขา มีหนวดแล้วก็มีเล็บ มีขา ก็เลยไปยัดเยียดความเชื่อให้กับประเทศลาว ตอนหลังพอประเทศลาวปลดแอกเป็นการปกครองของตัวเองปั๊บเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเรื่องมังกรนะครับก็เลยหันไป คงจะไปพิจารณานะครับว่าเพราะไอ้มังกรเนี่ยเป็นการจินตนาเป็นลักษณะหรือสัญลักษณ์หรือโลโก้นะครับเป็นอัตลักษณ์ของจีน ประเทศลาวก็เลยคิดว่าถ้าขืนเอามังกรมาเราก็ยังไม่พ้นจากประเทศจีนก็ยังเป็น เมืองขึ้นเขาอยู่ ผู้ใหญ่ในประเทศลาวก็เลย คงจะ ลงความเห็นกันนะครับแล้วก็ประชุม ดัดแปลงจากมังกรกลายเป็นพญานาคคือไม่มีขาไม่มีเล็บ ก็เอาเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวนะครับมังกรไอ้พญานาคเนี่ย จนข้ามฝั่งมาถึงฝั่ง อีสานนะครับตั้งแต่หนองคายแล้วก็ อุดรขอนแก่นนะครับไล่ลงมาก็เลยกลายเป็นที่มาของพญานาค ก็ตามความเชื่อเขานะครับแต่ลุงพลไม่เคยเห็นตัวไม่เคยเห็นฟอสซิลแต่นางเงือกเนี่ยมีกระดูก ที่มีโครงแล้วก็ตายไปแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีหัวกะโหลก ไม่เชื่อลองเข้าไปดูใน YouTube นะครับ วันนี้ลุงพลมาคุยเนี่ย ยังไม่ได้นอนที แต่ต่อไปนี้ลุงพลจะไม่ลงแล้วเพลงก็คือไม่เอาเพลงอัพเข้าไป ก็จะพูดแบบสดๆอย่างเงี้ยแหละครับ เผื่อที่จะมีคนเข้ามาชม ในคลิปวิดีโอสัก เมื่อก่อนนี้ก็มีอยู่คลิปหนึ่งครับ 40,000 กว่าวิว สาเหตุที่มีเยอะก็คือว่า หางเครื่องของอาจารย์ป้านะครับอาจารย์แม่สุจินเนี่ย หางเครื่องเขา ขึ้นมาเดือดร้อนแทนกับอาจารย์สุจิน ผมก็พูดถึงตัวปรมัตถ์นะครับแล้วก็เรื่องธรรม จนพวก ดิวล้อของ อาจารย์สุจินนะครับเดือด แป๊บเดียวขึ้น 40,000 50,000 ภายใน10 วัน พูดไงเขารีวิวคอมเมนต์ลุงพลเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเรื่องถูกด่าเต็มๆครับแต่ลุงพลก็เฉยๆนะครับถือว่า ในเมื่อเป็นความจริงมันก็ ความจริงก็คือความจริงนะครับเราเอาตัวปรมัตถ์ก็คือตัวสุดเนี่ยก็เรียกว่าตัวสัจจะ ร้านมีคนมาถามลุงพลว่าลุงพลรู้ไหมว่าภาษาธรรมเนี่ยคือภาษาอะไรแล้วลุงพลถามย้อนกลับไปและคุณรู้ไหมภาษาธรรมคือมันเป็นหน้าตายังไงเป็นภาษาอะไร เป็นภาษาบาลีภาษาสันสกฤตหรือภาษามคธ เงียบ แล้วว่าลุงพลรู้ไหมรู้นี่ ภาษาธรรมมันไม่มีนี่ มันไม่มีภาษานะ แล้วลุงพลถามไปนะครับว่าย้อนกลับไปว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยใช้ให้สงฆ์สาวกเนี่ย ไปกระจายธรรมเนี่ยไปแสดงธรรม8สายเนี่ย โดยที่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็รู้นะครับว่าบางทีไปต่างถิ่นต่างเมืองเนี่ยภาษาเราก็เป็นแค่ภาษามคธภาษาบาลีเขาก็ไม่เคยรู้จัก แล้วก็ใช้เครื่องมือชนิดไหนล่ะไปแสดงธรรม ใช้อะไรไปแสดงธรรม โดยที่เขาไม่รู้ภาษา ยกตัวอย่างง่ายๆก็ภาษากรีกภาษาโรมันภาษา ที่อัฟกานิสถานนะครับ เขาไปแสดงธรรมเขาก็ เปรียบเทียบจากตรงที่ฟังแล้วเนี่ยบางทีคนคิดไม่ถึง เปรียบเทียบเหมือนกับ เราต้องการให้ คนเขมรคนหนึ่งคนลาวคนหนึ่งคนพม่าคนหนึ่งคนญี่ปุ่นคนหนึ่งคนจีนคนหนึ่ง แล้วเราไปตักเกลือมาถ้วยตั้งไว้เนี่ยถามว่าเขารู้ไหมว่า ไอ้เกลือเนี่ยมันเค็มโดยที่เราไม่ต้องพูด เขาก็รู้ เมื่อเราก็จะทาสีเนี่ยทาสีไม้ไผ่ ยกมา7 ลำเนี่ย แล้วเอาสีผงสีแดงทาตั้งไว้เนี่ยแล้วก็ทาหัวไม้ไผ่ทิ้งไว้สีแดงถามว่าคนพม่าคนเขมรคนอังกฤษคนฝรั่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้ไหมว่าเราต้องการให้เขาทาสีแดงเขาก็รู้ ภาษาธรรมมันไม่ใช่เป็นภาษานะครับมันไม่ใช่เป็นตัวอักษรนะครับมันเป็นภาษาที่ แสดงธรรมโดยที่เป็นตัวสัจจะ อ้อยมันยังไงมันก็หวานเกลือมันก็เค็มทุกทะเลที่ไหนมันก็เค็ม ไม่ว่าจะเป็นทะเลที่ อเมริกาทะเลที่ซาอุดิอาระเบียทะเลที่ เดนมาร์กมันก็เค็มหมดนะครับเกลือมันไม่มีทะเลไหนจืด เพราะมันไม่ใช่คลองน้ำจืด วันนี้ลุงพลขึ้นมาพูดด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าลุงพลจะมาไล่เรื่องเกี่ยวกับผีพาย เอาสักสองตอนก่อนนะครับตอนนี้ คือเอานางเงือกกับ ผีพาย เอาตัวที่มันมีเหตุมีผลที่ว่าน่าจะเป็นไปได้ ผีพายที่เกิดขึ้นเนี่ยผีพายที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจาก การตายหรือสูญเสียภายในน้ำ อย่างพายุเกนะครับเพียบ ตายกันเพียบมันแล้วก็ไม่ได้เอาศพมาทำพิธีกรรมทางศาสนพิธี สุดท้ายก็กลายเป็นอาหารให้ ฝูงปลา มันก็ปลามันก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นคนมันก็กินส่งนะครับเหมือนกับคนเราเวลาเราหิวก็กิน ก็เป็นอีกสักหนึ่งคลิปทดลองไมค์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยากจะรู้ว่าความชัดเจนความชัดใสเนี่ยแล้วเวลาเราลุงพลคุยเนี่ย เสียงออกมาเนี่ย เป็นที่น่าฟังมาจากลุงพลเชื่อไมค์มันนะครับไมค์บูย่าเนี่ยลุงพลเชื่อมากเลยเพราะลุงพลใช้มาแล้ว อันนั้นมันพังไปแล้วอันหนึ่งอันนี้ มันจะเป็นไมค์โบย่า 2.4 กิกะเฮิรตซ์ส่วนไม้สายลุงพลก็มี แต่มันยาวครับ แต่พูดตรงๆแล้วที่ชอบก็คือชอบตัวเนี้ย ไม้สายมันก็ใช้ได้มันก็จะมีฐานก้อนเล็กๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวก็มันจะมีช่องหนึ่งที่ลุงพลทำไว้สำหรับ เพิ่งจะเปิดช่องใหม่อันนั้นก็เป็นช่อง ชื่อช่องเจ้าของอยู่ไหน ช่องนี้ก็จะเป็นช่องจิตเหนือสมมุติ อีกสักหนึ่งคลิปนะครับวันนี้วันที่1จากลุงพลนะครับจิตเหนือสมมุติสาธุ